คือได้เหงื่อดีแค่บาดนี้ครับ บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ เปิดเข่าออกกว้างๆครับย่อลงมือจับเข่าตัวเองที่หลังครับ บิดไหล่ขวา อุ้ยหลายคนบิดไหล่พร้อมเด้ท่าเซ็กซี่พร้อมเด้นะครับเอาแต่ระวังไขมันหน้าท้องนะครับเอาเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง ห่วยกันไม่ได้ท่านี่บ่ยอมผู้ใดเด้คน ท่านบอกเรื่องท่าเซ็กซี่ข่อยก็บ่ยอมผู้ใดคือกันเด้ โอเค ก้าวขากว้างออกตัวไปด้านนี้เหยียดขาด้านนี้ออกครับหายใจเข้าปอดลึกๆอย่ากั้นหายใจนะครับ โอ้ยจะมันแข็งแรงเนาะอยากให้ไทบ้านผมเป็นแบบนี้เด้นะครับไทบ้านผมก็ซื้อแต่เลขหุ้นบัดนี้นะครับ ส่วนกันซุ่มกันอยู่ว่ามันส่วนกันออกกำลังกายได้ซื้อแต่เลขหุ้นนะครับ ให้แน่แต่พ่อกับแม่ผมเพิ่นบ่ไปเล่นน้ำเพิ่นยังว่าเลขหุ้นเพราะว่าเคยเบิดมาก่อนแล้วนะครับ เอาหันหน้าไปทางโน้น ขาด้านหลังให้ดึงนะครับขาด้านหลังให้ดึงนะครับ โอ้ยเหงื่อเยอะมาก เหยียดขาครับ โอ้ผมดีใจนะครับผมดีใจแล้วก็ยินดีมากเลยที่ได้กลับมา พาทุกท่านมาที่นี่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะมีหลายอย่างมากที่ผมยังไม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านเลย